สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแจกสูตรนะคะ เป็นซอสเด็กนะคะ ใช้แค่ผักกับน้ำเปล่านะคะ ใช้ผัก 4 ชนิดค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็นำหอมใหญ่มะเขือเทศ เชอรี่ กระเทียม แล้วก็ฟักทองนะคะ
เราจะใช้ความหวานจากฟักทองค่ะ
นำมาสับให้ละเอียดเลยค่ะ ให้ละเอียดที่สุดเลย ลืมบอกไปค่ะ แล้วก็จะได้ความหวานจากหอมใหญ่ด้วยนะคะ ทุกๆอย่างนะคะนำมาสับให้ละเอียด จากนั้นนะคะเราก็นำไปต้มนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ทุกอย่าง จากนั้นนะคะเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ คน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 จนกว่ามันจะสุกนะคะ แล้วก็มันเติมน้ำระหว่างนั้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนะคะ พอสุกแล้วเราก็เอามาตักใส่ถ้วยเตรียมปั่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ปั่นให้ละเอียดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ รสชาตินะคะมันก็จะคล้ายๆซอสมะเขือเทศนะคะ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆแต่หน้าตามันอาจจะเหมือนซอสฟักทองอะไรอย่างนี้นะคะ
ทดสอบความอร่อย
เดี๋ยวเราลองมาให้พอใจชิมกันดูค่ะ
ไม่เอาเหรอ
<laughs> อ่ะ ชิมชิมชิมมีป้อนอ่ะ อร่อยปะ อร่อยไหม อร่อยชัยโยหน่อย เอ้ย ยิ้มหวานด้วย <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน ได้ <laughs>
A B C D E F G. Wait until you see her. A B C D me.